สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆครับ การลับมีดโกนนะครับมีดโกนหนวดเนี่ยครับมีดโกนหนวดของเรานะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ มีดโกนหนวดมันจะไม่คมแล้วครับ ช่วงนี้ครับเป็นใบมีดเก่านะครับ วันนี้พ่อเพลินไม่ทิ้งนะครับ ใบมีดเก่าเราสามารถกลับมามารีไซเคิลทำใหม่ได้นะครับ ทำให้มันคมกริบกว่าเดิมนะครับ สามารถโกนหนวดนี้ได้ครับ ตอนแรกๆนะครับ นี่ครับมันจะไม่เข้าเลยครับ โกนยังไงก็ไม่เข้าเลยครับ เป็นใบมีดเก่าครับ ก็เหมือนกับช่างตัดผมนะครับ เมื่อก่อนครับเขาจะใช้ ใบมีดครับด้ามเดียวนะครับ แล้วก็จะไปรับตรง มันจะมีหนังรับนะครับ คุณผู้ชมเคยไหมครับ เคยเห็นไหมครับ ช่างตัดผมนะครับจะใช้ หนังครับ รับใบมีดนะครับ แต่วันนี้พ่อเพลินก็จะใช้แบบนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการรับ ใบมีดโกนให้คมกริบกันเลยนะครับ นี่ครับแขนเรานะครับจะเป็นหนังนะครับ เราลูดขึ้นเลยครับ ลูดขึ้นอย่างนี้เลยครับ ลูดไปเรื่อยๆครับประมาณสิบถึง ยี่สิบครั้งก็ลูดไปนะครับ เพราะว่าหนังตัวนี้มันจะ ทำให้ตรงนี้ครับคมครับ เราอย่าลูดลงนะครับถ้าลูดลงก็บาดเราได้นะครับเราต้องลูดขึ้นครับ ลูดขึ้นเรื่อยๆครับ ลูดขึ้นอย่างนี้เลยครับ แล้วเราก็มาลองครับ ลองดูครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ จะคมจะเข้าเลยครับ หืม คมมากเลยครับคุณผู้ชมครับ กลับมาคมกว่าเดิมครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับตอนแรกๆไม่เข้านะครับ นี่เป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราถ้าเราจะรับก็รับอีกนะครับ รับเลยครับตรงนี้ครับลูดขึ้นเลยครับ เราอย่าลูดลงนะครับ ลูดขึ้นเรื่อยๆครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งครับ ตรงแขนเรานี่แหละครับ ลูดขึ้นลูดลง ลูดขึ้นอย่างเดียวครับอย่าลูดลงนะครับ ถ้าลูดลงก็จะบาดมือเราได้นะครับ นี่ครับเทคนิคง่ายๆเลยครับ การลับมีดโกน ให้กลับมาคมกริบเหมือนเดิมครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ อันเก่าๆอย่าทิ้งนะครับ ปกติแล้วเราจะทิ้งหมดนะครับ ในมีดโกนนะครับ รีไซเคิลใหม่กลับมาคมกริบกว่าเดิมนะครับ เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับ สำหรับเคล็ดลับนี้นี้ สำหรับเคล็ดลับดีๆเนี่ยครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆครับ ที่พ่อเพลินมาแนะนำวันนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ